ร่วมบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะอิฐก้อนละ20สนใจได้นะคะ ร่วมบุญ
สนใจร่วมบริจาคได้นะคะ อีกนะคะ ทางเข้าไปปลดทุกข์ปลดโศกนะคะ ของเราเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ทุกโศกโรคภัยต่างๆก็หมดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะ
มานี่
ค่ะ วันนี้พิมพ์พามา
วัดสังฆ
ติดตาม การสร้างศาลาธรรมศาลาหรือศาลากึ่งโบสถ์ของคนไทยในเกาะทัสมาเนียนะคะ ว่า ยังขาดปัจจัยอีกมากเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณ วันนี้นะคะก็จะมีมาร่วมงานหลายคนนะคะ เพราะเป็นวันเกิดของท่านเล็กนะคะ ท่านเล็กของเจ้าอาวาสประจำวัดของสังฆรังสีของเราที่โฮบาร์ตนี้นะคะ ก็จะมีคุณนายลำไยนะคะ คุณนายเจี๊ยบนะคะ คุณนายน้อยนะคะ
น้อยค่ะ
คุณนายยุพินนะคะ แล้วก็คุณนายรักนะคะ ตากล้องของเรา แล้วก็น้องโอนะคะ ร้านอาหารขวัญใจนะคะ แล้วก็พี่อ้อยนะคะ ดาราประจำหน้ากล้องของเราเองนะคะ เดี๋ยวพิมจะให้พาให้
หลัง
พี่โอให้โอกับยุพินนะคะ พาไปสำรวจเพราะว่าพิมไม่ได้รู้รายละเอียดเท่าไหร่นะคะ แต่ละคนพาสำรวจว่าทางวัดเราต้องการปัจจัยอีกมากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราขาดคนใดคนหนึ่งเนาะวัดเราก็ไม่สามารถสำเร็จได้ถูกไหมคะค่ะ เพราะเนี่ยค่ะหมดงานทั้งนั้นเลยนะคะ มาวัดทุกงานเลยนะคะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคนในโฮบาร์ตคนไทยในเกาะทัสมาเนียนะคะหมดงานฮะ รักวัดใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในนะคะ ว่างานจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะไปคุณโอพาไปดูหน่อยค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นศาลาหลังใหม่ของเรานะคะ ที่ คนได้ร่วมใจร่วมปัจจัย ร่วมแรงใจแรงกายเพื่อจะสร้างหลังนี้ขึ้นมา แม้ว่า งบนั้นจะค่อนข้างเยอะแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อเพราะว่า เราจะร่วมใจร่วมกันสร้างศาลาหลังนี้ให้สำเร็จภายในปีนี้ให้ได้ค่ะ เชิญเข้ามาติดตามได้เลยค่ะ
เข้ามาข้างในเลยค่ะ
ข้างในเข้าไม่ได้
ค่ะ ข้างในค่ะตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ
ด้านนี้เราได้รอบนอกเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน
ตรงนี้เป็นอะไรคะ อันนี้จะเป็นระเบียงทางเดินเข้าใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นใช่อันนี้เป็นประตูเข้าของ
ประตูเข้าด้านหน้า
พระจะอยู่ทางนี้ค่ะ
เข้าข้างในด้านใน
เข้าข้างในอันนี้
อันนี้แค่ระเบียง
นะคะ อันนี้ใครต้องการมาบริจาคได้อีกนะคะ ต้องการงบอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะประตูทางเข้านะคะอุ้ยตายนะคะ
ร้านเหรียญค่ะ ผู้ชายระวังค่ะ
ต้องระวังนิดนึงนะคะ ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นระเบียงทางเดินใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วข้างในเป็นยังไงเอ่ย
ข้างในนี้ก็คือคณะขนาดนี้เรายังเข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในช่วงการก่อสร้าง ก็จะเป็นศาลาหลังใหม่ ตอนก็จะเห็นได้ว่าก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือช่างยังอยู่
เนาะ
เดี๋ยว
ไม่นานเกินรอเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เลยนะคะ ถ้าเกิดยังไงใครมีจิตศรัทธายังไงก็บริจาคที่วัดเราได้เนาะค่ะ แล้วด้านนู้นเดินได้ไหม
เดินไปแล้วเดินไปเดิน
ได้ได้
ไปเราเดินไปดูกันค่ะ
เดินได้ค่ะเดินเดินเดินรอบนอกได้
ตามไปเลยนะคะ วันนี้ที่พิมพ์มานี่ถือว่าพิมพ์โชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันจันทร์เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยว่าเราได้มาสำรวจเพราะธรรมดานี่จะเข้าตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า จะมีเจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ เราไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีที่เข้ามาถ่ายเนาะวันหยุดเนาะค่ะตามมาเลยค่ะ
วันนี้วันหยุด วันหยุด
นี่อันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลัง
อันนี้ด้านหลัง
อันนี้ ด้านหลังค่ะ
อันนี้ด้านหลัง
ค่ะ
อ๋อ
ด้านหลังเราก็จะเข้าทะเล
ค่ะ อ๋อด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือที่เห็นเนี่ยนะคะ
เพราะว่า
ก็จะเป็นภูเขาอะไรนะเมาท์เวลลิงตันเนาะ
ใช่
ใช่ภูเขาที่สูงที่สุดในโฮบาร์ตในเกาะของเราทุกคนที่มาเที่ยวโฮบาร์ตต้องมานะคะเนี่ยค่ะวิวสวยมากนะคะ
เข้าใจว่าตรงนี้ไปข้างหน้า
เออเนาะพิมก็เข้าใจว่าข้างหน้า
เข้าใจแบบ
นี่ค่ะข้างหน้าอยู่นี่ค่ะ
ข้างหน้า
ข้างหน้าอยู่ตรงนี้
ด้านหน้าอยู่ตรงไหนเอ่ย
อันนี้จะเป็นข้างหน้า
อันนี้คือประตูเข้าใช่ไหมคะ
ค่ะประตูเข้าข้างหน้าแล้วข้างนี้จะเป็นบันไดขึ้นมาค่ะ
ประตูเข้า
อ่า
อันนี้จะเป็นบันได
แต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะ
ตอนนี้นะคะบันไดก็สามารถ
เรายังไม่
เป็นเจ้าภาพได้นะคะ
บริจาคได้
เรายังไม่เสร็จนะคะ ใครต้องการเป็นเจ้าภาพหรืออะไรมาเลยนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันได้เลยนะคะ
บุญใหญ่หลวงค่ะบุญใหญ่หลวง
บุญใหญ่หลวงค่ะ วัดเดียวในเกาะ
บันไดจะขึ้นไปสู่
ในทัสมาเนียนะคะ
ไปขึ้นสวรรค์ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา
ค่ะ ค่ะ เพราะจะเป็นศาลาธรรมศาลาหรือศาลากึ่งโบสถ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้
เรามีลูกนิมิตให้จองก็ได้นะ
ค่าใช้จ่าย อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีลูกนิมิตด้วยนะคะ ใครจะมาจองมาจองได้เลยนะคะ
จองได้
มาทำบุญร่วมกับเราได้เนาะค่ะ
เมืองไทยก็บริจาคได้
ได้ค่ะได้บริจาคได้หลายที่ค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณพิมพ์ <laughs> ชื่อพิมพ์เหมือนกันสวยเหมือนกันว่า
เมื่อเรามีศาลาแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ต่อไปก็คือห้องน้ำของเราค่ะ อันนี้เป็นอิฐทางเดินห้องน้ำใครอยากร่วมบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะอิฐก้อนละ20สนใจได้นะคะ ร่วมบุญก็เป็น sandstone block สวยงามมากแล้วเนี่ยค่ะจะเป็นรอบทางเป็นทางเดินเข้าไปแล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ
อ๋อทางนี้จะเป็นทางเดินของห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ สนใจร่วมบริจาคได้นะคะอิฐนะคะ ทางเข้าไปปลดทุกข์ปลดโศกนะคะ ของเราเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
<laughs> ทุกโศกโรคภัยต่างๆก็หมดไปนะคะเคราะห์ต่างๆก็หมดไปเนาะ
จะทำห้องน้ำหลายห้องอยู่ได้หลายห้อง
ใช่ใช่
ค่ะ มันจะมีหลายห้องน้ำนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเนี่ยค่ะ บริเวณวัดของเรา เพราะว่าตอนนั้นที่พิมพามาเนี่ย ตรงนี้ยังไม่มีการก่อสร้าง ที่พิมพาคลิปที่แล้วมาก็แค่ ลงเสาเอกเนาะ
ใช่
ที่คลิปล่าสุดที่พิมพ์ทำลงไปก็จะเป็นลงเสาเอก วันนี้ที่พิมพ์มาวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ6 เดือนได้มั้ง ที่พิมพ์ไม่ได้มาวัดเลย <laughs> หลังจากนั้นพิมพ์ไม่ได้มาวัดเลย ก็จะประมาณ6 เดือน7 เดือนได้ เนี่ยพิมพ์มาวันนี้มันก็ถือว่า
เป็นรูปร่าง
จ้า
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทางวัดก็ยังต้องขาดปัจจัยเยอะมากๆเลยเนาะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะ
มา
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ รักอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่พาทัวร์นะคะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ แล้วก็ลำไยนะคะ แล้วก็น้อยนะคะ แล้วก็เจี๊ยบ พี่อ้อยโอยุพินนะคะ ที่มาพาพิมพ์มาเดินสำรวจวัดนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของวัดเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราในการ ชมคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะเผื่อใครสนใจที่ยังบริจาคนะคะ ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อมาสร้างวัดของเรานะคะ วัดสังฆรังสีของคนไทยในเกาะทัสมาเนียนะคะ วัดแรกและวัดเดียวของเรานะคะ อยู่ที่โฮบาร์ตนะคะ ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้เลขที่บัญชีไปนะคะ บริจาคได้ทั้งที่เมืองไทย แล้วก็ที่เกาะทัสมาเนียนะคะ ใครอยู่ที่ไหนก็สามารถบริจาคได้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมสร้างด้วยกันเนาะ ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งวัดเราก็ไม่สามารถสำเร็จได้นะคะ ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดชอบก็ต้องขอกดไลค์ไลค์ไลค์ถ้าเกิดใช่กดแชร์แชร์แชร์ถ้าเกิดแล้วเป็นไงกดแท็กซี่แท็กซี่นะคะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ